สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ JVTech Channel นะครับ วันนี้ก็ เวลาประมาณ ตี 5กว่าๆนะฮะเราก็ จะทำการไปส่งรถลูกค้ากันนะครับ วันนี้ แต่วันนี้เราจะไปส่งแบบว่าไม่ธรรมดาครับ เราจะขี่ไปส่งนะครับวันนี้ เมืองกาญจน์นะครับ บ่อพลอยนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูเลยฮะ ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะ ขี่รถ เอ้าลืมตังทอนขอบคุณครับ วันนี้เราก็ จะขี่รถ เจ้า X-Max เนี่ยฮะ ทำการ modify เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ตกแต่งสวยงามนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรา จะขี่ไปส่งกันเลยนะครับ วันนี้เราจะให้ <coughs> เพื่อนๆเนี่ยได้ดูความร้อนนะครับ ว่าทำรถจากที่ JayVtecShop ไปนะครับ ใช้งานได้จริงไหมนะฮะก็มาดูครับ คันนี้ ก็จะเป็นชุด 76 มิลนะครับ ดูดสดขึ้นกองนะครับ ใส่ของได้ปกตินะครับ ตรงนี้เราใส่ของได้ปกติเลย นะฮะแล้วก็รถ ทำจากที่ผมไปนะครับ ไม่ได้เน้นแรงอย่างเดียวนะครับ เราเน้นใช้งานจริงได้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ เดี๋ยวเราลองไปดูฮะว่า วันนี้ไปส่งรถลูกค้ารถจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ตามเลยครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราเตรียมตัวไปนะครับ ตอนนี้ก็ เช้าครับ นอนน้อยอยู่แล้ว ตอนนี้ก็แทบไม่ได้นอนเลยฮะล่าสุด โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มไปกันเลยนะครับ ขอวางเครื่องนิดนึง นะเราเริ่มพร้อมแล้วครับตอนนี้ แล้วก็เดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ปั๊ม กำแพงแสนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขับมาประมาณสัก 50-60 โลได้ฮะ ก็ตอนนี้เครื่องปกตินะครับไม่มีเสียงเครื่องอะไรนะฮะยังเงียบอยู่แล้วก็น้ำมันเครื่องก็ยังคงปกตินะครับ ตอนนี้เราสตาร์ทอยู่นะฮะ ปกติทุกอย่างเลยความร้อนก็ ปกติฮะอยู่ในเกณฑ์ปกติตอนขี่ก็2ขีดครับตอนจอดก็3ขีดนะครับ แล้วก็จะขออนุญาตไป ดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเหมือนจะไม่ได้นอน ก็ เดี๋ยวเราไปลุยต่อฮะอีกม้วนหนึ่งก็ถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ ไปครับ
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the Only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?
ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ก็ปกติฮะ ขี่มาตลอดทางนะครับ เดี๋ยวเจ้าของบ้านไม่รู้ตื่นหรือยังก็ยังไม่รู้เลย นะครับ เดี๋ยวโทรตามก่อน
ฮัลโหลครับพี่เจ
อยู่หน้าบ้านแล้วลูกพี่
อ๋อโอเคครับ
ครับ ก็ วันนี้ก็เอารถลูกค้ามาก็แต่งหล่อๆเลยนะครับ แล้วก็มามีบริการรับส่งนะครับ ทางร้านเราทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่อพลอยนะฮะจังหวัดกาญจนบุรี ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพี่เขาออกมาก็ เดี๋ยวพี่เขาลองขี่ดู รอพี่เขาแป๊บหนึ่ง นี่ก็พี่เจ้าของรถมาแล้วนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้เอารถมาส่งนะครับ ขี่มาเลยฮะวันนี้ run-in เครื่องให้ดูว่า รถเราขี่ทางไกลได้นะครับ ก็ เป็นไงพี่ฝั่งแข้งดูยัง
ได้พี่ช่วยดีครับ
นะครับก็วันนี้ขี่มาส่งเลยนะครับบ่อพลอยครับ บ่อพลอยแค่ปากซอยนะครับ
นี่ นอนน้อยแต่นอนนะ
<laughs> ได้พี่เดี๋ยวถ้ารถมีปัญหาอะไรพี่โทรบอกผมเหมือนเดิมมีปัญหาก็
ได้ครับ อันนี้ไส้อะไรพี่เจหรือว่ามันปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ใช่ครับมันเสียบ กองไงแล้ว เราไม่ได้ใช้แล้ว
ได้ครับ
เราถอดกองออกไปเดี๋ยวอะไรเดิมอยู่บนรถ
ได้ครับ
เดี๋ยวเอาไป
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับดีครับ
วันนี้รถมาส่ง นะครับเดี๋ยววันนี้แอบไปดูบ้านพี่เขาบ้านพี่เขาเลี้ยงวัวขุนอะไรเนื้อโคขุนอะไรอ่ะอยากดูแบบว่าเป็นฟาร์มเลยไหม
มาส่งรถ
เดี๋ยวพาไปดู วิบากนี่ฮะวัยรุ่นเมืองกาญจน์ต้องแนวนี้ฮะ อุ้ยตัวใหญ่จัด โคตรใหญ่
อันนี้ไม่ใช่วัวนะ นี่ม้า
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยวัวพันธุ์นี้ ไม่ใช่ ขออนุญาตชมหน่อยนะพี่
นี่ไง ได้โหสบายพี่
โอ้ย โคตรใหญ่อ่ะ ใหญ่จัด โหพี่กี่ตัวเนี่ยลูกพี่
ร้อยได้ไหมครับประมาณ100
ซ้ายขวาเลยนะ
อันนั้นไซส์เล็กหน่อย อันนี้
ใกล้ๆใกล้ๆขอดูใกล้ๆหน่อยหูใหญ่จัดอะ เลี้ยงกี่ปีเนี่ยพี่ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
เราซื้อมามันก็ย่ายมาแล้วพี่เรามาคุ้นแค่5 เดือน
อ๋อ
เมื่อมันมามันก็เป็นซากมามันพ่อมาเราเมื่อเรามา
เอามาขุนให้มันอ้วน
เลี้ยงมันอ้วน
มันกินอะไรวะเนี่ยพี่
ข้าวโพดต้นข้าวโพดสับ
โอ้
อาหารคน ลำพวกอะไร
โหย เฮ้ยตัวใหญ่แบบจับได้ป่ะพี่
ได้
ตัวใหญ่จัด ดูดิให้รูปด้วย เฮ้ยใหญ่แบบ โห
ตัวหนึ่งประมาณ900 โล
900 โล
ตอน800แบบ60 70
เฮ้ยเฮ้ยเลียกูแล้วเล่นกูแล้วกันโอ้โหแล้วบอกพวกกัน เลียเฉยอ๋อทำความรู้จักทักทายใช่ไหม
ทักทาย
โหดูดิแน่ของแน่หมดเลย
ครับผม
โอ้โห อ๋อส่งอันนี้คือขายบ้านเราพี่ส่ง
จีนกับเวียด
อ๋อส่งออกนอก
ครับผม แต่ช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่ มอบ
หมอ
โควิดก็วัดมอบ
โหยาวไปแบบยาวเย็นนู่นเลยอะพี่
ครับนั่น
เหมือนกันหมดเลยก็คือเป็นวั
เป็นวัวนี่ในวัวพันธุ์ใหญ่
วพันธุ์ใหญ่หมดเลย นี่เขาเรียกพันธุ์อะไรพี่
บามันนะครับ
หมาหมัน
บามัน
บามั่น
บามัน
เอาเป็นสายเป็นนี่เหรออุ้ย <laughs> เป็นสายพันธุ์นอก
บ้านเรานี่แหละวัวอีสาน
อ๋อ
วัวซื้ออีสานมาครับ
ใหญ่แบบใหญ่จัดอะ
<coughs> นั่นตัวนั้นใหญ่จริง
อุ้ย
ไม่เล่น บางตัวไม่ให้เล่นตัวไม่ให้เล่น
โอ้ยเล่นแล้ว ตัวนั้นเลียตัวนี้ล่อเลย
นี่แล้วก็อยู่ข้างในกันนี่ไม่ทัน
ตามกันเนี่ยขวิดเลยอะ
แต่ถ้าเราถือไม้มันก็กลัวมันไม่ใช่ว่า ดุถึงขนาด
ไอ้ข้างบนมันคืออะไรพี่
ตะงอก
ว่าเอาไว้ทำอะไรอะ
ก็
เหมือนเป็นกระดูก
มัน เนื้อ
คออ๋อเป็นเนื้อเหรอเนี่ย
ครับเนื้อข้างนั้นนะครับ
โอ้ยตัวแบบแน่นแบบ แน่นจัดอะ ของจริง อ๋อซื้อมาตัวใหญ่อยู่แล้วแล้วก็มาทำมาขุน
ซื้อมา70,000 กว่า
ตัวหนึ่งอะ แล้วมาขุนอีก5 เดือนอะ โอ้ย
ต้องค่ายให้ได้ประมาณ 90,000 กว่า ถึงจะมีกำไร มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดมันก็มีได้มีเสีย
อ๋อ โอ้ยเพราะว่า
แล้วแต่จังหวะพี่
ไหนจะค่าดูแลนะไหนจะค่าอาหาร
ครับ แล้วก็เวลามาอยู่กับเราส่วนมากมันชอบตายชอบอะไรด้วย
เหรอ
มันก็เหมือนเรามันเป็นข้อมีชีวิตไงพี่
อ๋อ อืมก็มี
บางทีก็ไม่สบายบ้างบางทีมันก็ ชนกัน
อืม ตื่นมาเช้ามาก็เนี่ยให้อาหาร
เช้ามาก็นี่เดินเล่นอยู่แถวนี้ให้อาหาร เย็นมาก็เหมือนเดิม
เออ ชีวิตก็มีความสุขเนี้ย
มันไม่ต้องไปเป็นลูกน้อง
นะ ตัวใหญ่อะแบบดูดิตื่นเต้นอะเจอวัวแบบ วัวตัวขนาดเนี้ย นี่เขาไปทำเนื้ออะ ที่เนื้อโคขุนนี่คือเนื้อนี้ป่ะ นี่แหละพวกนี้แหละโคขุนโคแล้วโคไม่ขุนนะ
ก็กินหญ้าธรรมดาตามทุ่งตามอะไรที่พี่เห็นตามข้างทางนั่นไง
แห้งๆอ๋อ อ๋อนี่เรามีอาหารมี อืม ไปพี่ขอบคุณมากครับวันนี้พามาชมพี่
ได้ครับ ได้สวัสดีครับ
ขอตัวครับพี่เดี๋ยวครับ
นะครับ ข้อตัวเอาเข้าใจไว้นี่ใช่ไหม
ปิดเลย <laughs> ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับกับการส่งรถนะฮะ วันนี้ก็ เป็นไงบ้างครับขี่รถมาก็วิวสวยมากครับเช้าๆมีหมอกด้วย แน่นอนจริงอ่ะ ก็ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ